สวัสดีมิตรแฟนเววยามบ่ายทีมงานเกวิสิงห์ผู้ทำรายการน้ำดื่มเชียงเสตันดีเจเสียงหวานเสนาไม้นะครับ องค์พญายมราชท่าน ฝากมานะครับ ว่าประตูสวรรค์เปิดรออยู่นะครับ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันเร ตัด มูล เกเรสมา บ่มิมุน มิมองมัว หนึ่งใน พระทัยแท้ ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคี บ่พัน รู้ว่าคนทกรรมเจริญ องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรด หมู่ ประชากร มาละโอมพระกันแรง ที่ทาง บรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทาง พระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคไพร ผมเป็น สัจพิทเจ มุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์ดี กำจัดนำใจยา สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาระบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ปานุต นอง ศีลแก้วบังคมคูณ สัมพุทธกรุณยภาพนั้น นิรันดร ขอนอบน้อมแด่พระ ผู้มีพระภาคอรหันต์ พระสัมมา สัมพุทธเจ้าพระองค์ใด